สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ดมไปแล้วมันมีความแบบมวลที่ดูแพงนะคะ ไม่ใช่แบบว่า <gasps> อะไรอะอะไรเงี้ย คือแบบเป็นมวลที่ดูแพงแบบว้าว เธอกลิ่นเธอนี่มันอะไรกันนะจ๊ะ Bk แนนโนเกลียดดอกไม้อะค่ะ แต่ว่าผลไม้แนนโนโอเค เลิกลากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแนนโนนะคะแนนโนเป็นเด็กใหม่อะฝากตัวด้วยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ขอดม ได้มั้ยคะ <laughs> วันนี้มาในลุคของแนนโนเองนะคะ ในแง่นั้นนะคะ เฮ้ย นอกจากแนนโนเป็นเด็กใหม่เนี่ยแนนโนก็ยังเป็นนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับ 8 ไอเทมหอม ราคานักเรียน ราคานักเรียนคืออะไร ไอเทมหอมคืออะไรนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ มาพูดถึงไอเทมหอมกันก่อนนะคะคำว่าไอเทมหอมเนี่ยคืออะไรก็คือเป็นไอเทมที่แบบว่ามีทั้งสกินแคร์มีทั้ง body care อะไรในแง่นั้นนะคะ แต่ว่าเป็นไอเทมที่แบบช่วยในเรื่องของความหอม แล้วก็มีกลิ่นหอมที่แบบโดดเด่นที่แนนโนคัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ราคานักเรียนเนี่ยก็คือเป็นราคาที่แบบน่ารักจับต้องได้นะคะ100 200อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้แล้วนะคะ เพราะว่าแนนโนพูดตรงๆนะคะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็มีความอ่อมความยมความอะไรอยู่นะคะ ก็เลยแบบอะไรที่ประหยัดได้แนนโนก็จะต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนนโนไม่มีชีวิตรอดแซวนะคะ มันแบบมันไม่ได้ว่าซันไอเทมเนี้ยก็คือเป็นไอเทมที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความแบบโดดเด่นเรื่องความหอมแล้วก็ราคาถูกอะไรในแง่นั้น และไอเทมพวกนี้นะคะเป็นไอเทมที่แนนโนได้ลองแล้วทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็รับประกันว่าแบบหอมจริงอะไรจริงนะคะ เพราะว่าแนนโนไม่โกหกหรอกค่ะ เพราะแนนโนกลัวบาปกรรมบาปกรรมแบบแนนโนกลัวมากเลยในแง่นั้น <laughs> โอเค มาเริ่มที่ product ตัวแรกกันเลยค่ะคือแนนโนอ่ะพูดตรงๆเลยนะว่าแนนโนอ่ะแบบใช้หน้าเยอะมากเลยดูสิ หน้าแนนโนอ่ะก็ต้องแบบมีทั้งหัวเราะแบบ <laughs> อย่างเงี้ยคุณตกใจหรอ ตกใจเหมือนกันเว้ยนะคะ คือแบบใช้หน้าเยอะมากนะคะ เรื่องแบบบำรุงน่องบำรุงหน้าอะไรเงี้ยแนนโนก็ต้องการนะคะ ฉะนั้นตัวนี้เลยค่ะโมโมบุริ Milk Jelly Mask นะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่คุณหน้าคุณตานะ เคยไปโผล่ในคลิปที่แบบไอเทมพีชแล้วนะคะแนนโนโมโมอะไรแบบมันแบบเอ้ยอะไรอย่างนั้นนะคะ คือตัวนี้มันก็จะเป็นมาสนะคะ ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้น เขาก็มีหลายสูตรให้เลือกนะคะ แล้วแต่ระดับความชุ่มชื้นที่คุณผู้ชมแบบอยากได้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยมาสมันก็แบบให้เราได้อยู่แล้ว แต่ความที่ตัวนี้โดดเด่นนะคะ นั่นก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นมันมีความหอมมากเลยคุณผู้ชม กลิ่นมันแบบฉีดดมนิดนึงได้ไหมกลิ่นนะคะ มันมีความแบบ มีความแบบโดดเด่นมากเลยค่ะ นั่นคือกลิ่นพีชค่ะ เป็นพีชที่แบบพีชแบบญี่ปุ่น พีชแบบน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทุกสูตรอ่ะเป็นกลิ่นเนี้ยเหมือนกันหมดเลย แล้วก็product อื่นๆของแบรนด์นี้เขาก็เป็นแบบกลิ่นแบบพีชพีชอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นพีชสดใส พีชแบบอายุน้อยแบบเหมือนแบบแนนโนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคาน่ารักนะคะ ราคานักเรียนนั่นแหละนะเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องนึงเนี่ยก็จะมีแผ่นมาสก์อย่างเงี้ย4แผ่นในราคา 280 บาท ตกแบบ 4 แผ่น 280 4 ปี 4 32 4 2 8 32พิมพ์ก็ไม่รู้ พิมพ์ก็ไม่รู้ว่าสั้น 4 แผ่นนะคะ 280 ก็คือตกแผ่นละ 70 บาท อาทิตย์ละครั้งก็ได้เดือนหนึ่งอยู่นะ ในแง่นั้นนะคะ ก็อ่ะน่ารักดีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็ลองดูกลิ่นหอมแบบเหมาะกับวัยนักเรียนอย่างแนนโนมากๆเลยนะคะไปชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่แบบแนนโนก็ต้องใช้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแนนโนก็ต้องแบบอาบน้ำนึกออกไหมก็ต้องแบบอาบน้ำฟอกหน้าฟอกตัวอะไรในแง่นั้นนะคะ เพราะว่าบางทีแนนโนก็ต้องแบบล้างพวกแบบคราบเลือดหรือว่าล้างพวกแบบเวรกรรมที่ติดตัวแนนโนหรือว่าคุณผู้ชมก็ต้องล้างเนาะเออเป็นคนดีกันแค่ไหนกัน เอ้าอะไรอ่ะ Naked Soap with Scrub All Body Soap ก็ตัวนี้นะคะก็คือสบู่นั่นแหละนะคุณผู้ชมฟอกได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ฟอกได้ทั้งตัวด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีแบบสารบำรุงจากข้าวสาลีเนาะแต่สิ่งที่ตัวนี้มันโดดเด่นนั่นคือกลิ่นค่ะ ตัวสบู่เนี่ยก็จะเป็นแบบก้อนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือไซส์เล็กนะคะ มันจะมีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่ากลิ่นนะคุณผู้ชมขา เลิกลากแล้วนะคะ มันคือกลิ่นของแบบ Jo Malone English Pear Freesia เลยค่ะ ตัวนี้คือกลิ่นเหมือนมากนะคะ แล้วก็แนนโนมีก้อนใหญ่อยู่ในห้องน้ำตรงนั้นแล้วนะคะ ก็เลยแบบใช้อยู่นะคะ ก็แบบกลิ่นแบบ Jo Malone English Pear Freesia เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากได้แบบว่าประสบการณ์การอาบน้ำแบบกลิ่นเหมือน English Pear Freesia ก็ตัวนี้เลยนะคะ ในราคาก้อนเล็กเนี่ยก็คือ 139 บาทนะคะ แบบซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ฟอกไปฟอกอยากฟอกนะคะ ในแง่นั้น แล้วแบบล้างคราบเลือดได้ดีมากเลยอะงงมากเพราะว่าแนนโนเลือดท่วมเลยหอมนะคะ กลิ่นเหมือนแบบอย่างที่บอกไป ต่อไปเลยนะคะ นั่นคือเป็นไอเทมที่ก็จำเป็นสำหรับแนนโนอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าแนนโนจะแบบปากแตกบ่อยอะค่ะ อ๋อเพราะอากาศแห้งเหรอ ไม่ โดนตบ ทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทับทิมกับนาหน้าแล้วตบแนนโนแรงมากเลยแนนโนเจ็บหน้าไปหมดเลย ปากก็แตกด้วยต้องการบำรุงนิดนึงนะคะ นั่นก็คือปิ้งไอรา Natural Lip Balm นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ ซึ่ง <laughs> ลิ้นจี่กับแนนโนนี่คือ I love นะคะ เพราะว่าลิ้นจี่นะฮะอุ้ยลิ้นจี่นะฮะอามันมีเพลงนี้หรอ ในซีรีส์มันมีหรอ มันไม่มีนะ เออ นะคะ คือแบบแนนโนเกลียดดอกไม้อะค่ะ แต่ว่าผลไม้แนนโนโอเคนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเป็นแบบว่า natural lip balm นะคะ ตัวแบบสารสกัดอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็กลิ่นมันโดดเด่นมากเลยอะแล้วเราเป็นคนชอบแบบลิ้นจี่ในแง่นั้นนะคะ แล้วคือแบบมันไม่ค่อยมีลิปบาล์มเป็นกลิ่นแบบลิ้นจี่แบบลิ้นจี่ ไม่ค่อยมีอันนี้คือลิ้นจี่ในแง่นั้นเลยนะคะเนื้อก็จะเป็นแบบนี้อุ้ยแนนโนแอบจกไปแล้วนิดนึงด้วยอะนะคะคือเนื้อก็เป็นแบบบามๆอะนะเป็นแบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยทาแล้วก็ทาปากอะไรในแง่นั้นนะคะหอมดีค่ะแล้วก็มีความแบบชุ่มชื้นด้วยนะคะตัวนี้มันมีหลายกลิ่นอยู่เหมือนกันนะกลิ่นแบบเมลอนก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็ใครที่อยากจะแบบตำก็ลองไปดูกันแบรนด์นี้นะคะราคาน่ารักมาก120 บาทถูกจริงๆใส่กระเป๋าแบบพกไว้นะอาจารย์ไม่รู้ด้วยแบบพกแล้วไม่มีใครพกอะไรมาแล้วก็แฮ่ตกลงว่ามีอย่างงง <laughs> อ่ะโอเคต่อไปเลยนะคะที่ product ที่แบบดูให้ดีเลยตัวนี้ไอเทมตัวนี้นะคะเป็นไอเทมที่นาโนรักมากมีความแบบ happy มากที่สุดในบรรดา8ตัวเลยนะคะเพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าเป็นไอเทมที่เขาสปอนเซอร์ค่ะตบมือให้เขาหน่อยค่ะ เฮ้ยต้องไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะคะอ่ะตัวนี้นั่นเอง Bk All Day Glow Perfume Body Lotion นะคะเฮ้ย Perfume Body Lotion เป็นแบบว่าทาผิวอะไรในแง่นั้นแล้วมีกลิ่นหอมแบบเกินไปไหมนะคะซึ่งอุ๊ยเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมีโบด้วยสวัสดียูริยูริไม่คุยกับแนนโนะเลยดูดิยูริหยิ่งมากนะคะเห็นโบแดงแมลงในใจเห็นยามใดใจหายยามนั้นเป็นไรอะ <laughs> แนนโนแวะบ่อยมากเลยนะคะอ่ะก็นิดนึงนะคะอ่ะหลายคนเนี่ยก็เคยได้ยินนะแบรนด์ Bk นะคะ Bk นี่เขาก็จะมีแบบว่าสกินแคร์ใช่ไหมแล้วก็มีสกินแคร์ที่แบบช่วยเรื่องสิวในแง่นั้นนะคะมาในวันนี้เขาได้ออก Perfume Body Lotion นะคะหรือโลชั่นน้ำหอมเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เป็นแบบโลชั่นน้ำหอมที่เขาเรียกว่า 5 in 1 คือรวมแบบ5คุณประโยชน์ไว้ในซองนี้ซองเดียวนะคะมีอะไรบ้างนะคะข้อที่1เลยนะคะนั่นก็คือหอมติดทนนานถึง12ชั่วโมงนะคะด้วย encapsulation technology นะคะเทคโนโลยีเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เขาจะค่อยๆปล่อยอนุภาคของน้ำหอมออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีความแบบติดทนผิวในแง่นั้นนะคะคุณผู้ชมต้องเชื่อแนนโนนะเพราะว่าแนนโนอ่ะเป็นอัจฉริยะด้านควอนตัมฟิสิกส์กับพระพุทธศาสนาจำได้ไหมแนนโนเคยแบบศึกษาในแง่นั้นมาก่อนนะคะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยแนนโนถนัดนะคะคือแบบติดทนนานมากจริงๆค่ะข้อที่2นะคะนั่นคือให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะด้วยไฮยาลูรอนิกแล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าไฮยาลูรอนิกเนี่ยเป็นแบบสารที่ช่วยในการที่อุ้มน้ำไว้ในผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยไม่สูญเสียน้ำไประหว่างวันนะคะแล้วก็ว่านหางจระเข้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบช่วยปลอบประโลมผิวนะคะทำให้ผิวเราในแง่นั้นนะคะเวลาแบบโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังแบบคงความนุ่มชุ่มชื้นไว้อยู่ข้อ3นะคะตัวนี้ช่วยทำให้ผิวแลดูสว่างกระจ่างใสนะคะด้วยกลูตาคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีโอ้โหแต่ละตัวเกินไปไหมนะคะกลูต้าก็สว่างกระจ่างใสใช่ไหมคอลลาเจนนี่ก็มีความแบบ ทุกคนก็ต้องการอยู่แล้วปะขนาดแนนโนเป็นอมตะนะแนนโนยังชอบคอลลาเจนเลย จัดมาเลย เออ วิตามินซีอีก วิตามินซีก็จะช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใสแง่นั้นมันใส่มาเกินไปไหมนะคะอ่ะข้อที่ 4 นะคะ นั่นคือมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแสงแดดเมืองไทย หรือว่าแสงแดดแบบทั่วโลกนั้นมันเกินไปไหมนะคะเนี่ยหน้าม้าแตกเลยอะเห็นไหมแสงแดดทำหน้าม้าแตกนะคะ บางคนบอกอุ้ยกันแสงแดดเหรอคะพี่เอาไปทำอย่างนี้เอาไปบังแดดนะคะเอ้ยไม่ใช่ทาสิเพราะเขามีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายนั่นคือเขามี shimmer ด้วยเออมี shimmer ทำให้ผิวดูแบบมีออร่าดูเปล่งปลั่งเหมือนเธอเพิ่งแบบเพิ่งเกิดขึ้นมา แล้วก็ไม่เคยทำบาปทำกรรมอะไรเลย คือผิวเธอมี shimmer ได้ไงอะเออในแง่นั้นนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ ตัวนี้ในซองเขาเนี่ยก็จะมีแบบตัวฝาปิดมาให้ด้วยนะก็happy นะ ไม่ใช่ว่าใช้ทีเดียวแล้วโอ้ต้องพับๆแล้วแบบอะไรหนีบมันไม่ไหวแซวนะคะอ่ะเปิดปิดสะดวกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อกันก่อนเลย นี่นะคะ เนื้อโลชั่นเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ใช่โลชั่นที่แบบหนึบๆนะ เป็นโลชั่นที่แบบค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ เดี๋ยวแนนโนเกลี่ยให้ดู ก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยรู้สึกแบบลื่นแล้วก็ชุ่มชื้นดีนะคะกลิ่นอะโอ้โห ในแง่นั้นนะคะอุ้ยแนนโนทาฝั่งนี้ด้วยดีกว่า อยากทานะคะ อยากให้ผิวดูมีออร่า คือเขาไม่ shimmer ก็จริงแต่ shimmer เนี่ยมันจะไม่ใช่ shimmer แรงๆที่แบบเห็นแล้ววายเป็นเม็ดเลยโปะแล้วในแง่นั้นนะคะ ไม่นะ คือมันจะเป็น shimmer ที่มีความแบบละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็กระจายกระจายตัวแบบทั่วผิวได้ดีนะคะทำให้มันดูแบบล้อแสงล้อไฟอะไรในแง่นั้น แต่ที่มันโดดเด่นอีกอันนึงคือเรื่องกลิ่นค่ะ เดี๋ยวแนนโนดมแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ โอเค กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเลยนะคะ นั่นคือเป็นกลิ่นตระกูลเบอร์รี่ค่ะ เป็นตระกูลแบบเบอร์รี่ผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็มีแพรแล้วก็มี citrus นะคะ ซึ่งมันเป็นโซนที่แบบทุกคนก็ต้อง happy ในแง่นั้นอยู่แล้วนะคะแล้วพอแบบผ่านกาลเวลาไปสักพักหนึ่งนะคะ มันจะเป็นกลิ่นที่แบบลอยขึ้นมาเป็นกลิ่นคล้ายๆ ดอกไม้ค่ะ เป็นดอกไม้ขาวนะคะ ในตระกูลแบบมะลินะคะ ในตระกูลพวกแบบ orange blossom อะไรในแง่นั้น คือแบบเป็นดอกไม้ที่แนนโนโอเค เพราะถ้าเป็นดอกไม้ขาวแรงๆแนนโนแบบไม่ไหวแซวแนนโนแบบชิงตายก่อนแซว แล้วมันก็มีกลิ่นแบบโทนดอกไม้สีชมพูนิดนึงด้วยค่ะ คือแบบมันมีความเป็นแบบดอกไม้สีชมพูโทนอ่อนๆ เช่นพวก peony อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันมีอีกโน้ตหนึ่งที่เราว่ามันแบบเฮ้ยใส่มาแล้วแบบมัน happy นะคะ นั่นคือ patchouli ค่ะ นั่นคือแบบพิมเสนนะคะ เวลาใส่มาเนี่ย คือสังเกตว่าน้ำหอมที่แบบมีราคาหน่อยเนี่ยเขาจะใช้ patchouli นะ ซึ่งตัวเนี้ยดมไปแล้วเออมันมีความแบบมวลที่ดูแพงนะคะ ไม่ใช่แบบว่า อะไรอะอะไรเงี้ย คือแบบเป็นมวลที่ดูแพงแบบว้าว เธอกลิ่นเธอนี่มันอะไรกันนะจ๊ะ Bk อย่างเงี้ยนั้นเลย ซึ่งถ้าให้แนนโนดมขุดนะคะ แบบว่าเปิดยานว่าตัวโลชั่นน้ำหอม Bk เนี่ยเขามีกลิ่นคล้ายกับแบบน้ำหอมอะไรในท้องตลาดนะคะเดี๋ยวแนนโนก็จะดมให้ฟังนะคะ มันมีกลิ่นที่ทำให้เรานึกถึงYSL มงปาคีค่ะ คือแบบหรือว่ามอนปารีสนั่นแหละนะ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบคล้ายๆในแง่นั้นค่ะ เวลาเราดมแล้วเราแบบมันแบบรู้สึกถึงแบบมงปาคีนะคะ แล้วก็เวลามัน dry down ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ความเปรี้ยวๆของมันเนี่ยทำให้เราแบบนึกถึง Victoria's Secret Bombshell อยู่เหมือนกันนะคะ คือมันเป็น combination ระหว่างตัวมองปาคีกับ Bombshell นะคะ ซึ่งก็ happy เนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่แบบดังทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็พอมันมาแบบบวกกันแล้วเข้ากันกึ๊บในแง่นั้นนะคะ หอมมาเป็น feel แบบเซ็กซี่ แล้วก็ดูร่าเริงด้วย แล้วก็มีความเป็นแบบว่าผู้ชายคือมาเลยอ่ะ คือเฮ้ยมาเลยแจกบัตรคิวได้เลยในแง่นั้นเกินไปไหมนะคะ แล้วคือบอกเลยว่าถ้าเธอใช้ตัวนี้นะแนนโนก็ไม่รับประกันอ่ะนะ เพราะว่าถ้าผู้ชายเข้าหาเธอแล้วเธออดใจไม่ไหวอ่ะแนนโนก็ไม่รู้แล้วนะ ว่าเธอจะทำยังไงก็แล้วแต่เธอ เพราะว่าอะไรนั้นนายอ่ะมาดมแนนโนวันนั้นน่ะ แล้วนั้นนายติดแนนโนกึ๊บมาหาแนนโนเช้าเย็นเลยแนนโนเหนื่อยมากเบื่อกับความหอมแล้วก็ความสวยของตัวเองมากๆเลยแซวดมแล้วนึกถึงมงปาคีนะคะ ก็เหมือนแบบ character คล้ายๆพวกสาวฝรั่งเศสมั่นใจ เพราะว่าอะไรนี่บนซองนั่นมีหอไอเฟลด้วยว่าซันอ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนนโนว่ามันหอมนะคะ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่แบบแพงเกินราคาอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงลองดูแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็คือมาในขนาด 40 ml นะคะ ราคา 59 บาท นึกว่าซองละหมื่นนะสิ 59 บาทเท่านั้นนะคะ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย Bk แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ก็ไปลองกันดูนะคะอ่ะแนนโนให้ดูซองชัดๆอีกทีนึงนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหมเฮ้ยมาหลายเพลงแล้วนะแนนโนปกติแนนโนเต้นเพลงลูกทุ่งใช่ไหมแนนโนอย่ามามัวแต่อิซาปูดูอิซาปูอิสเฮ้ยนี่ไงสาวฝรั่งเศสในแง่นั้นนะคะอ่ะโอเคโลชั่นน้ำหอมนะคะ ก็หอมอะแล้วติดทนด้วยแนนโนแบบไปเต้นนะเช้ายันเย็นนะกลับมานะนายยังบอกเลยว่าแนนโนแนนโนเพิ่งมาโรงเรียนเหรอแนนโนมาตั้งนานแล้ว แต่คือมันหอมไงเหมือนเพิ่งแบบมาโรงเรียนอ่ะโอเค move on ที่ตัวต่อไปเลยนะคะอุ้ยแนนโนรักมากเลยพูดถึงการเต้นของแนนโนแล้วนั้นแนนโนก็เหนื่อยนะคะ คือแบบอยากจะ refresh ตัวเองนะคะ เพราะว่าระหว่างวันแนนโนก็มีความอ่อมความยมเหมือนกัน <laughs> เบื่อมากเลยคือมันเหนื่อยอะค่ะ การเป็นแนนโนนะคะ ก็เลยต้องการ product ที่มา refresh ของแบบหน้าแนนโนสักนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Q Press Brightening Mineral Facial Mist นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ mist ใช้ฉีดหน้าระหว่างวันหรือว่าแบบอ่ะฉีดก่อนแต่งหน้าก็ได้ฉีดหลังแต่งหน้าก็ได้เธอฉีดอะไรก็เรื่องของเธอในแง่นั้นนึกออกไหมเวลาฉีดก็คืออ่ะรู้สึก refresh ดีนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นนะ นะคะเขาจะมีกลิ่นแบบผลไม้แบบอ่อนๆค่ะ ซึ่งมันทำให้แนนโนนึกถึงกลิ่นพวกโทนแบบแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยแนนโนก็ถนัดไงแอปเปิลในสวนอีเดนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแนนโนก็ยั่วยุอะไรอย่างเงี้ยให้คนไปกิน บ้าจริงๆเลยมาเมาตัวเองทำไมไม่รู้แซวนะคะอ่ะตัวนี้ก็คือมีกลิ่นที่แบบเป็น fruity fruity ที่มีความคล้ายๆโทนแอปเปิลแล้วกันนะ แล้วก็พอแบบฉีดแล้วก็ดูแบบ refresh ดีนะคะ แต่กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบทนนานเลยขนาดนั้นนะคะ คือมันก็แบบฉีดแล้วก็ได้กลิ่นในตอนแบบฉีดแล้วก็หายไปนะคะ ใครที่แบบไม่ได้อยากได้กลิ่นแบบบนหน้ามันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ่ะตัวนี้ก็ happy แล้วก็มีหลายสีแหละนะคะ แต่ว่าแนนโน happy สีชมพูที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้กลิ่นติดทนก็ทำไมต้อง Bk ปะโอ้ยขายทุกลมหายใจเลยที่อ่ะ move on ที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบขั้นกว่าของการ refresh ละกัน เพราะว่าบางทีแนนโนเต้นเยอะนิดนึง พอแนนโนเต้นเยอะปุ๊บตัวมันเหนียวแซวแนนโนก็อยากจะแบบเอ้ยเช็ดตัวเช็ดแบบต่างๆนะคะ ให้มันแบบ refresh มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Softness Gentle Wipe นะคะ ตัวนี้เป็น Rose Water นะคะ คือถ้าสเปรย์มันเอาไม่อยู่แล้วนะคะ มันก็ต้องแบบตัวนี้แล้วแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็น wipe นะคะ ที่แบบเช็ดๆนะคะ ตัวนี้มันไม่มี remover นะคะ มันก็แบบเช็ดเชิดอะไรอย่างเงี้ยในแง่นั้นแต่อุ้ยมันเป็น rose water ด้วยแนนโนเกลียดดอกไม้แล้วทำไมเป็น rose water แต่กลิ่นมันไม่ใช่ rose นะคะ กลิ่นมันมีความแบบ กลิ่นมันทำให้แนนโนอ่ะคิดถึงแบบพีชพีชอ่อนๆเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่น่ารักน่ารักนะคะ เวลาเช็ดไปก็มีความแบบ refresh ผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแบบพวกเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเวลาแบบไปยิมอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ว่ายิมปิด <laughs> แนนโนขอโทษนะคือ อ่ะโอเค ตัวนี้ก็คือแบบอ่ะเช็ดตัวได้ดีอะไรในแง่นี้นะคะ แล้วก็กลิ่นกำลังน่ารักนะคะ เพราะส่วนใหญ่อะกลิ่นพวกนี้มันก็จะเป็นกลิ่นแบบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งตัวนี้มันไม่มีความเป็นแอลกอฮอล์เลยนะ แล้วเวลาเช็ดไปเนี่ยก็รู้สึกแบบเออน่ารักดูเป็นผู้หญิงสวยเหมือนแนนโนเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะซองหนึ่งก็ราคาแบบน่ารักนะคะ 34 บาทเท่านั้นเอง พกแบบหยอกๆอะไรเงี้ยแบบใครพกอะไรไม่มี พออาจารย์เผลอปุ๊บ เช็ดเลยในแง่นั้น แต่ถ้าเช็ดแล้วทำไม เช็ดแล้วแบบ เอ้ย อยากเติมความหอมทำไม Bk <laughs> สองตัวสุดท้ายนี้นะคะ จัดอยู่ในหมวดเดียวกันละค่ะ คือคุณผู้ชมแนนโนถามจริงนะ ระหว่างโควิดกับแนนโนอะกลัวอะไรมากกว่ากันเหรอคะ ก็ต้องโควิดปะเออ เพราะว่าคุณผู้ชมเป็นคนดีกันอยู่แล้วไง จะมากลัวแนนโนทำไมคะ แนนโนจัดการแต่คนไม่ดีนะคะ จัดการกูก่อนเลยคนแรกงงมาก product 2ตัวนี้นะคะ ก็จะมาช่วยเรื่องการแบบทำความสะอาด เรื่องความ hygiene อะไรต่างๆ ที่เราแบบไม่มีเวลาแบบล้างมือแบบล้างใหญ่อะนึกออกปะแบบล้างมือล้าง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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้แบบ product 2ตัวนี้ในการแบบว่าเออเออไปก่อนได้นะคะ นั่นก็คือ Spella Moisturizing Hand Sanitizer นะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่น Hello Melon สเปรย์นั่นแหละนะ แบบฉีดมืออะไรอย่างเงี้ยในการแบบว่าเออฉีดแล้วก็แบบถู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 แล้วก็ทำให้มันแบบฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็มีความเป็นแบบว่า Moisturizer ด้วยนะคะ มีแบบว่าฆ่าแบคทีเรียได้ 99.9%เลยในแง่นั้นนะคะ คือแบบว่าอ่ะก็ฉีดฉีดเงี้ยเวลาใช้ก็คือเปิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บฉีดฉีดไปเลย แบบอยากฉีดก็ฉีดในแง่นั้นถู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 ไปมันก็แบบแห้งไปแล้วนะคะ แต่กลิ่นของมันค่ะ มันมีความเป็นเมลอนเมลอนค่ะ คือแบบเออแนโนว่ากลิ่นมันแบบน่าสนใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกแบบ sanitizer ต่างๆ มันก็มีความเป็นกลิ่นแบบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แรงๆเนอะแล้วบางทีแบบแสบตาอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ก็คือก็ไม่แสบนะคะ ก็คือ happy ในแง่นั้นนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะคะ ราคาแค่ 69 บาทเท่านั้นเองนะคะ 69 ว้ายตายแล้วนะนายอย่าพึ่งดิ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะฮะอะไรนะ เฮ้ย พวกเธอมือแปดเปื้อนกันมากเลยเหรอ ทำความชั่วเยอะระวังเจอแนนโนนะ ถ้าแบบสเปรย์มันไม่สาแก่นะคะ มันก็จะต้องเบิกเจลแล้วหนึ่งนะคะ นั่นคือตัวนี้ค่ะ Carista Tokyo Hand Sanitizer Gel นะคะ กลิ่น Mix Berry นะคะ คือบอกเลยว่าตัวนี้เคยไปปรากฏในคลิป Peach อีกเช่นเดียวกันนะคะ อันนั้นจะเป็นกลิ่น Peach แต่ว่าเนี้ยเป็นกลิ่น Mix Berry นะคะ ก็คือเป็นกลิ่นใหม่ๆบ้างแม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็หอมนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบเบอร์รี่ที่แบบว่าผสมปนเปกันแบบไม่รู้เลยว่าเป็นเบอร์รี่อะไรกันแน่เหมือนตัวแนนโนนะคะ ลึกลับซับซ้อนแนนโนก็คือแนนโนไง Mix Berry ก็คือ Mix Berry รู้เรื่องปะอ่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างมือแบบล้างมือทิปอะนึกออกปะเวลาเราล้างก็เออเนี่ย แล้วก็แบบแห้งแล้วนะคะ กลิ่นก็จะมีความแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเป็นเบอร์รี่อะไร แต่ก็คือเบอร์รี่นึกออกไหมแนนโนก็คือแนนโนเบอร์รี่ก็คือเบอร์รี่ ยึกยึกยักยักนะคะอ่ะมันก็ช่วยในการแบบล้างมือหรือว่าทำความสะอาดมือระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็พกง่ายๆ แบบมีแบบเออแบบในแง่นั้นนะคะ แล้วก็ราคาก็น่ารักอีกเช่นเดียวกัน 79 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พกแบบฟิวไว้ในกระเป๋านักเรียนได้แล้วอาจารย์ถามว่าอะไรแข็งๆอะอยู่ในกระเป๋า อันนี้หรือเปล่าคะ ยังอยู่เลย อุ้ยไม่ใช่แล้วอันนั้นน่ะ อย่าไปบอกนะนายเดี๋ยวนะนายวิ่งหนีเลยแซว ครบแล้วนะคะกับ 8 ไอเทมหอมราคานักเรียนนะคะ เป็นยังไง ชอบไอเทมตัวไหนบ้างคะ คือแบบสนใจตัวไหนก็ไปตามเลยนะคะ รับรองว่าหอมแล้วก็ราคานักเรียนแน่นอนนะคะ แบบถูกมากจริงๆนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากให้แนนโนแนะนำหนึ่งอย่างที่แบบอย่างหนึ่งนะคะอยากได้ความหอมอะไรอย่างเงี้ยที่ติดทนยาวนานนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแนนโนแนะนำตัวไหนนะคะ นั่นก็คือ Bk All Day Glow Perfume Body Lotion นั่นเองค่ะแนนโนพุ่งตรงเลยนะว่าทุกตัวที่นำมาแนะนำเนี่ยก็คือมันมีความหอมทุกตัวค่ะ มีความแบบกลิ่นน่ารักนะคะ แต่ก็บางตัวมันจะมีความหอมแค่ตอนเราใช้ใช่ไหมแล้วเวลาเลิกใช้ปุ๊บหรือว่าใช้เสร็จแล้วผ่านไปแบบแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันก็จะจางๆหายไปนะคะ เพราะมันเป็น sense ของความแบบกลิ่นที่อยู่ใน product แต่มันไม่ได้โชว์เรื่องของความเป็น perfume นะคะ แต่ตัวเนี้ยมันแบบมีความเป็น perfume ไง มันก็เลยติดทนนะคะ แล้วก็อยู่กับผิวได้นานจริง ๆ นะคะ เนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลย มงปาคีแบบบวกกับ Bombshell สาวแบบฝรั่งเศสเซ็กซี่มั่นใจไม่กลัวผู้ชายผู้ชายมาเลยเว้ยในแง่นั้นนะคะ คิดว่าแนนโนกลัวผู้ชายเหรอแนนโนไม่กลัวเว้ย <laughs> หอมนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเราว่าทุกๆคนอะเวลาใช้เนี่ยมันก็น่าจะ happy นะ เพราะมันเป็นกลิ่นที่รักที่ชอบกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะอะถ้าเธอไม่เชื่อแนนโนเธอก็ไปลองซื้อใช้ดูก็ได้นะคะ ซองหนึ่งราคา 59 บาทเท่านั้น มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะคะ ตัวแทนจำหน่าย Bk แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ลองดูก็ไม่เสียหายปะถ้าอยากเป็นสาวเซ็กซี่มั่นใจไม่กลัวผู้ชายแบบแนนโนก็ลองดูเว้ยโอ้โหมันขนาดนั้น มันขายต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้นอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าอันนี้คือแนนโนอ่ะมีอีกซองหนึ่งที่แบบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแนนโนต้องใช้ก่อนแล้วหนึ่งนึกออกไหมถึงจะรู้เรื่องนะคะ และการดมก็คือแบบเราก็ต้องพิสูจน์นิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบดมเลยมันก็แบบไม่รู้ไงบางทีมันแบบไม่รู้อ่ะมันต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะคะ จะได้แบบขุดให้เจอนะ ว่ามันคล้ายอะไรเหมือนอะไรมีกลิ่นอะไรบ้าง เพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้บอกมานะเขาบอกแค่ว่ามันเป็นกลิ่น Sweet Paris นะคะ ซึ่งเฮ้ยปารีสหวานๆจริงๆเว้ยในแง่นั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะแนนโนก็ได้มาแนะนำนะคะ 8 ไอเทมหอมราคานักเรียนแล้วนะคะ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnoyneungmakeup ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปลองนะ Bk นะคะ เขาไม่ได้มีแต่สกินแคร์เขามีโลชั่นน้ำหอมแล้วนะคะ โอเคค่ะอ่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย Easy
Avec ma voix qui segmente, je commence.
easy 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 เฮ้ยเต้นเยอะมาก เฮ้ยยังหอมอยู่เลยนะน้องงงมากนะคะ เพราะว่า 5 in 1 เลยนะคะ ทั้งหอมติดทนยาวนานให้ความชุ่มชื้นด้วย มีกันแดดด้วย มี shimmer ด้วย แล้วก็ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส เยอะจริงเว้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence.